ถัดไปในเรื่องของมาตรการการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ EEC นะครับ
ครับ
ก็ทางกรมชลประทานก็มาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่า 2 ปีที่ผ่านมาครับ มีการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC โดยใช้ระบบโครงข่ายน้ำหรือว่าอ่างพวงนะครับ มาช่วยในการบริหารจัดการน้ำเพื่อแบ่งปันน้ำระหว่างลุ่มน้ำด้วยกันนะครับ โดยระบบนี้นะครับสามารถช่วยลดปัญหาความขัดแย้งในการขาดแคลนน้ำในภาพรวมได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว แล้วก็การบริหารจัดการน้ำในปี 2566 นี้ จะมีมาตรการตามนี้ครับ 1ครับคือผันน้ำอ่างเก็บน้ำประแส แล้วก็อ่างเก็บน้ำคลองใหญ่ แล้วก็อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล แล้วก็จะมีการผันน้ำจากอ่างคลองใหญ่มาที่อ่างหนองปลาไหล แล้วจะก็สูบน้ำนะครับ กลับไปที่คลองสะพานเติมอ่างประแส
ครับ
ทีนึง แล้วก็จะสูบ กลับวัดละหารไร่คือแม่น้ำระยองนะฮะ
อืม
มาเสริมปริมาณให้แก่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
ครับ
จากนั้นครับการนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดก็จะสูบใช้น้ำจากน้ำคลองหูนะครับ แล้วก็จะผันน้ำเพิ่มเติมมาอีกนะฮะจากคลองพระชัยยานุชิต แล้วก็คลองชลประทานอ่างพานทองมาที่อ่างบางพระนะครับ มารวมไว้ที่บางพระ แล้วก็จะผันน้ำจากแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมาที่บางพระด้วย
ครับ
แล้วก็จะขอความร่วมมือทุกภาคส่วนเนี่ยใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับ
อืม
ทีนี้มาดูข้อมูลล่าสุดนะครับ เมื่อต้นเดือนเมษายนก็พบว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางในพื้นที่ EEC นะครับ มีปริมาณน้ำรวมกันเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 870 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ คิดเป็นร้อยละ 55 ของความจุอ่างทั้งหมดเนี่ยรวมกัน
ครับ
นะครับ โดยถ้าเกิดถามว่าประมาณเนี้ย55 ร้อยละ 55เนี่ยถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ ค่อนข้างดี
ถือว่าโอเค
พอใช้นะฮะแต่ถ้ามีฝนเติมมาอีกสักหน่อยนึง
ครับ อืม
ก็น่าจะดีกว่านี้เพราะจะได้เพิ่มความมั่นใจ
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับการใช้น้ำเขาจะลำดับความสำคัญจากน้ำอุปโภคบริโภคก่อนนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาไปสูบให้โรงงานก่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
ครับ
จะเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคก่อนทำน้ำประปาอะไรพวกนี้นะฮะถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการเกษตร
อืม ครับ
นะแล้วก็ไปถึงเป็นภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ความสมดุลของธรรมชาติฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะว่าอยู่ในพื้นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
ครับ อืม
พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรไม่ขาดน้ำอย่างแน่นอน
ครับ
ครับ
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ฮะ
คือถึงแม้ว่าจะมีการบริหารจัดการน้ำอย่างทั่วถึง
ครับ
แล้วก็ตามความเหมาะสมเนี่ยแต่ว่าเรื่องธรรมชาติบางครั้งพอน้ำต้นทุนมันน้อยเนี่ยเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ในการใช้น้ำอย่างประหยัดในช่วงนี้
ต้อง ครับ
นะครับถ้าในเรื่องของการ ใช้ประโยชน์ในการกินการใช้ทางการเกษตรเราเนี่ยก็ต้องมาบริหารจัดการภายในชุมชนภายในครอบครัวเราด้วย
อืม
เพื่อจะได้ยืนระยะ
ครับ
ก็เดี๋ยวอีกสัก 2-3 เดือนมั้ง
อืม
ฝนก็จะเริ่มเข้าสู่ระบบแล้ว
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
อันนั้นก็ค่อยไปว่ากันใหม่เนาะแต่ช่วงนี้ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับ